สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องคันชัก ที่เป็นคันชักไวโอลิน แล้วก็เป็น modern style ในสมัยคำว่า modern นี่คือโบราณนะครับ แต่ว่าดีไซน์ที่ก๊อปปี้กันมาถึงปัจจุบัน คันแรกเลยเนี่ยต้นตระกูลที่ทำคันชักเนี่ยนะครับของทางฝรั่งเศสก็คือเกิดขึ้นที่เมืองเมียคูนะครับเมียคูที่จะให้ดูก็คือสะกดอย่างนี้นะครับ หย่องของฝรั่งเศสก็ใช้คำว่าเมียคูนะฮะเมียคูคือชื่อเมือง เมียคูนี้ตัวที่เป็น ฟองซัว ทัวนะครับก็คือ หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด ถึง หนึ่งแปดห้าสาม นี่อันนี้นะครับ ตอนนี้มันจะมาดูกันวันนี้ว่าตัวของแท้เนี่ยผมคงไม่มีหรอกเพราะราคามันคงแพงมาก เรามีตัวที่เขาเรียกว่าก๊อปเกรด A ส่วนมากคำว่าก๊อปเกรด A เราก็จะใช้คำว่า replica เองคือทำจากช่างชาวฝรั่งเศส หรือว่า Canadian นะฮะที่เป็นเชื้อสายฝรั่งเศส อันนี้ทำโดยมาโลนะครับ ผมให้ดูตัวลิง จะอยู่ที่ประมาณแค่ หกจุดห้า นะครับ แล้วก็อันนี้ของปลอมพูดง่ายๆอันนี้อยู่ที่ แปด แล้วก็ลักษณะเหมือนกันเห็นไหมครับ แต่ว่าตัวลิงมันไม่ใช่ ให้ไปดูที่หัวนะครับ บริเวณด้านหัว ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งถ้าเราเอาไม้บรรทัดวัดแล้วเนี่ย มันจะไม่กว้างมากที่บริเวณตรงนี้ นะครับ นี่คือ made in China แต่น้องเขาไปซื้อจากสิงคโปร์ ผมต้องบอกว่าการเลือกซื้อคันชักเนี่ยบางทีฝรั่งก็หลอกเราได้ หรือว่าคุณคิดว่าคุณซื้อต่างประเทศแล้วคุณจะไม่โดน อันนี้โดนแน่ๆ แต่ว่าคันนี้ ถ้าบอกว่าหลักหมื่นเนี่ยมันก็น่าคิดละ ผมให้มูลค่ามันอาจจะได้ครับ ถ้ามันเกินกว่าหมื่นเนี่ย ผมว่ามันก็แพงมาก ตัวนี้เองเนี่ยถ้าเป็นไม้พานาบุโคจริงๆนะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณหลักหมื่น เป็นไปได้ แต่ถ้าตัวนี้ไม่ใช่ไม้พานาบุโคแล้วเป็นพลาสติกแบบเกรดอย่างนี้นะฮะ พลาสติกนั้นมีหลายเกรด ตัวที่สำคัญเลยที่แพงที่สุดของคันชักคือก้านคันชัก แต่วันนี้ทั้งหมดที่เราจะมาพูดถึงคือคันชักของตระกูล ทางฝรั่งเศสที่ทำคันชักแต่ละคันออกมาครับก็คือ หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด เป็นต้นมานะครับ เป็นพวกคันชักที่เราเรียกว่า modern นะ คือจะเริ่มรู้จักวิธีการใช้สกรูแล้ว นะ ตัวนี้ผมขอแนะนำช่างคนหนึ่งที่ชื่อว่าฟรานซิสทัวร์ชื่อก็ฝรั่งเศสอยู่นะครับ คันชักเนี่ยเรา จะมีช่าง maker ที่อยู่ในประเทศฝรั่งเศสในช่วงยุคนั้นเนี่ยหลายท่าน ไล่ลงมาเลย ก็จะอยู่ที่เมืองเมียคูนะครับ คือชื่อเมืองที่ผลิตทั้งไวโอลินและคันชักที่ในฝรั่งเศสในยุคศตวรรษที่ สิบแปด นะ ค่อนข้างเยอะมาก ก็ หนึ่งเจ็ด เก้าเจ็ด นะครับ ประมาณเป็นของทัวร์นะครับ ทัวร์เองเนี่ยผมจะให้ดูก่อนคันชักที่เป็นของแท้เลยเราคงไม่มี เพราะว่าราคาก็เป็นหลักล้าน แต่ว่าเราจะมีคันชักที่เป็นก๊อปปี้พูดง่ายๆว่าก๊อปปี้เกรด A ทัวร์เนี่ยสัญลักษณ์ให้สังเกตก็จะมี สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ แล้วถ้าเป็นของแพงก็คือใช้ไม้พานาบุโคดูเกรดไม้ให้ดีนะ ทิปก็จะต้องเป็นทิปคุณภาพ ตัวนี้เป็นตัวก๊อปปี้แบบเกรดของทาง Canadian นะครับ เป็นชาวฝรั่งเศสแต่ว่าไปอยู่ที่แคนาดา ตัวนี้ผมจะให้ดูเกรดพลาสติกของคันชักนะครับ มันจะบ่งบอกอะไรบางอย่าง เวลาที่ผมเห็นอันนี้คือตัวที่เป็นก๊อปปี้แบบเกรดห่วยเลยนะ ก้านไม้ก็จะเห็นว่าเป็นเกรดแบบถูกมากเลยนะครับ ตัวพลาสติกก็จะคนละสีกัน จะให้ดูพลาสติกที่เกรดคุณภาพเนี่ยนี่คือพลาสติกเกรดคุณภาพ นี้ลองลงไปนะฮะ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าผู้ที่ไม่มีประสบการณ์ในการเลือกคันชักเนี่ยหรือไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญที่เป็นช่างเนี่ยดูไม่ออกครับดูยากมาก ก็เลยอย่าไปดูเรื่องตรงนั้นมันเอาเป็นว่าคุณชั่งกันที่น้ำหนักแล้วก็ดูไม้ให้เป็น แล้วก็ดู fitting fitting ก็หมายถึงพวกที่เป็น wrap ทั้งหลายนะครับ wrap พวกที่พัน แล้วก็มีพวก winding ถ้าเป็น winding ลักษณะอย่างเงี้ยเนี่ยเขียวๆแล้วก็พันด้วยพลาสติกอย่างเงี้ยเราจะเห็นเลยนะ พอพันด้วยพลาสติกมันจะเป็นของเกรดจีนถูกๆ ซึ่งแน่นอนก้านคันชักไม่ใช่ไม้เพนาบูโคแน่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ สัญลักษณ์ของช่างที่ทำในโรงงานที่เมืองจีนนี่เป็นแบบพวก Master Workshop ระดับมาตรฐานจะเป็นแบบนี้ก็ก็มีนะครับ ที่ไม่มี wrap แต่ว่าตรงนี้จะต้องเป็นหนัง สัตว์เลื้อยคลานว่าเรื่องส่วนต่างๆของคันชักเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องห้ามและไซเตรสเนี่ยไม่ชอบเลย เริ่มตั้งแต่งาช้างกระดองเต่าอย่างที่เคยบอก แล้วยังมีหนังตะกรวดอะไรอีกเนี้ยหนังพวกสัตว์เลื้อยคลาน จริงๆบ้านเรานี่มีพวกสัตว์ประเภทนี้ที่ทางเมืองจีนหรือทางยุโรปเนี่ยต้องการมากเลยก็คือตัวเงินตัวทอง นะครับ เราก็จะเอาหนังพวกนี้ไปทำเป็นพวกนี้เป็นพวกตัว wrap แล้วก็ใช้ silver แท้ อันนี้ silver แท้คือสังเกตง่ายมันจะดำ ก้นหอยเป๋าฮื้อ ช่างคนแรกที่เราแนะนำให้รู้จักเลยชื่อของเขาคือฟรานซิสทัวร์ ซึ่งก็มีลูกศิษย์ลูกหาทำคันชักต่อจากเขามา พวกนี้ให้ไปดูวิธีการ create ของเขา นอกจากจะทำระบบสกรูแล้วก็จะเป็นระบบการเหลาหัว คล้ายๆเวลาเรามองไวโอลินก็จะมองที่หัวขุดไวโอลินนะฮะมองที่ตัว body แต่หัวเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ผมยกตัวอย่างของช่างอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า วิยม นะฮะ อันนี้ จะสังเกตว่าสัญลักษณ์การพิมพ์นะกับหัว อันนี้เป็นการพิมพ์ที่ถูกต้อง แต่ถ้าผมพิมพ์แล้วออกมาแบบลักษณะนี้นะฮะให้ดู คือการพิมพ์ที่ ผู้พิมพ์ไม่มีความรู้ อันนี้คือเรียกว่าก๊อปยังไม่เกรด A แต่อันนี้คือก๊อปเกรด A เป็นหลัก แล้วก็ดูที่น้ำหนัก แต่ตัวนี้เนี่ย ชุด fitting ของเขาเนี่ยนะครับ จะเป็น silver แท้ เพราะฉะนั้นมันจะดำเราขัดใหม่ๆเนี่ย มันก็จะดูยาก แต่ต้องคนที่ดูเงินเป็นนะ พวกนี้จะเป็นชุด fitting ที่เป็นเงินจริงๆทั้งนั้นช่างอีกคนนึงที่ชื่อว่าจองบัตติสวิยมนะครับ คนนี้มีบทบาทสำคัญในวงการไวโอลินมากก็คือเป็นคนที่ทำให้สตราดิวารีนั้นดังขึ้นมาในอดีต ชื่อว่าจอง บัตติสวิยมนะฮะเขาก็เป็นช่างทำคันชัก จองบัตติสวิยมน่าจะเกิดประมาณ หนึ่งเจ็ดเก้าแปด นะครับ ก็คือยุคนั้นต่อจากทางของ ทัวร์นะฮะทัวร์ที่เรารู้จักกันว่าเป็นพวกช่างรุ่นใหญ่ การพัฒนาของวียมนั้นมีการพัฒนาหลายอย่าง ให้สังเกตจากที่ตรง fork การขุดแล้วมีการตกแต่ง decoration นะครับ ก็คือตกแต่งตรงนี้ค่อนข้างเยอะเลยให้ดูนะ แล้วก็ยังจะมีการเซาะร่องบริเวณนี้นะฮะ แต่น้ำหนักของตัววียมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณค่อนข้างจะเยอะกว่าของทางทัวร์นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวก๊อปเกรด A ไม่เกรด A นะครับ แต่ว่าให้ดูให้เป็นให้คือให้ดูเนื้อไม้แล้วก็ดู fitting ที่ใช้ ถ้าเขาใช้ fitting ที่เป็น silver มันก็จะดำแล้วการที่จะเอา fitting silver มาใส่เนี่ยไม้มันจะต้องเป็นไม้พานาบูโคจริงๆ ส่วนเรื่องหางม้าถ้าเราซื้อจากทางเมืองจีนมาเนี่ยเขาจะใช้หางม้าเกรดไม่ค่อยดีมาก แต่ถ้าเป็นทางพวกฝรั่งเศสเอาไปทำเนี่ยบางครั้งก็จ้างที่ทางจีนนะครับเหลาเหมือนกัน แล้วเขาก็ขนกลับไปทำที่แคนาเดียนหรือทำที่ปารีสเลยนะครับฝรั่งเศสลูเดโรมนะที่ถนนสายนั้น ที่ผมรู้เพราะว่าเราศึกษาประวัติพวกนี้ก่อน ช่างทั้งสองคนเนี่ยเป็นช่างที่ทำงานอยู่ที่เมืองของเมคูนะครับสองคนนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้จักฝรั่งเศสไปที่เมืองเมคูจะเป็นอุตสาหกรรมของการทำคันชัก แล้วก็ทำไวโอลินกันซะส่วนใหญ่รวมทั้งทำหย่องด้วยนะครับ เป็นชื่อเสียงดังมาถึงจนยุคปัจจุบันนี้ ตัวนี้ถัดจากช่างในยุคศตวรรษที่ สิบแปด ก็มา สิบเก้า ปีของซาโทรีที่เรารู้จักกันค่อนข้างดีนะครับ นี่คือคันชักลักษณะซาโทรีเราจะไม่ต้องไปพูดว่าใครเป็นลูกศิษย์ใครอะไรนะฮะ อันนี้จากยุคยุคแรกไปก่อน แล้วก็ถัดมายุคยุคต่อมา ยุคต่อมาเป็นซาโทรีนี่ให้สังเกตที่หัวเลย เราจะมองที่หัวเนี่ยเห็นได้ชัดเจนนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะสอนวิธีวัด แต่ว่านี่สอนวิธีดูก่อน ตอนนี้ดูนะ หัวนี่จะมีความ curve อ่อนช้อยโค้ง มีความกว้างไม่มากนะครับ บริเวณนี้ จะอยู่ที่ประมาณอ่าสิบเอ็ดมิล พีคัตเนี่ยก็พิมพ์กลับข้างหมด ตามสไตล์ฝรั่งเศสจะพิมพ์มาด้านนี้อย่างเดียวนะครับ ให้พลิกด้านโบ ส่วนถ้าเกิดว่าพิมพ์อีกด้านนี้แสดงว่าเขา <laughs> ก๊อปไม่เกรด A อย่างที่บอก คือผู้ก๊อปเนี่ยเขาไม่มีความรู้ อันนี้ก็จะอยู่ที่ สิบเอ็ด เหมือนกัน อันนี้คือตัวที่เป็นพีคัตแต่สังเกตหัวของพีคัตนะครับ มันจะไม่เหมือนกับซาโทรีตรงที่ว่ามันจะมีความคม คล้ายๆกับทางต้นฉบับของทางทัวร์นะครับ เดี๋ยวเราเอาทัวร์เข้ามาให้ดูใกล้ๆ อันนี้ทัวร์กับพีคัตหัวจะคมแล้วก็มีความป้านหนาเยอะกว่านิดนึงนะครับให้ดู มันจะมีความหนาขึ้นมาอีกนิดนึงประมาณ สิบสาม อีกอย่างหนึ่งเทคนิคของการดูเนี่ย เราจะดูเสี้ยนไม้ด้วยลักษณะของหัวอย่างนี้ ว่าเสี้ยนไม้นั้นหันไปทางไหน เฉียงซ้ายหรือเฉียงขวานะฮะ เราเราดูเสี้ยนไม้จะเฉียงซ้ายเฉียงขวาบางครั้งตรงๆเลยก็มี อ่านี่คือของเกรด master ไอ้คันที่ผมโชว์คันแรกเมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่เป็นไม้เป็นบุคูแน่ๆนะครับพิคัตก็เองก็ทำ frog นั้นไม่แตกต่างอะไรกับซาโทรีแต่ถ้าเป็นซาโทรีของแท้ที่เริ่มเดิมเลยเนี่ยเขาจะไม่ decorate button ที่เป็นสกรูนะครับตัว button ที่เป็นสกรูก็จะเรียบๆง่ายๆ นะครับ คำว่า modern คันชักสมัยใหม่ก็คือมันจะมีสกรู เข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าเป็นสมัยอดีตโบราณบาโรกก็คือใช้ผูกเหมือนเครื่องดนตรีไทยหรือเครื่องดนตรีทางเอเชียนะครับประมาณนี้ ก็จะใช้วิธีการขึงหางม้าเอา ผ่อนไม่ได้ ต่อมาช่างอีกคนหนึ่งครับจะเป็นอูจีนซาโทรีพวกนี้ ซาโทรีเนี่ยจะเป็น ช่างที่ในศตวรรษที่ หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งนะฮะ ถึงหนึ่งเก้าสี่หกโดมินิกพิคัต เขาเรียกเป็น family ของช่างทำอุตสาหกรรมโบพูดง่ายๆก็คุณพ่อจะเป็นฟรานซิสพิคัตส่วนพี่ชายน่าจะเป็นชาวพิคัตนะครับแต่ว่าคนที่ดังที่เรานิยมทำเราก็จะใช้ตัวของโดมินิกพิคัตนะครับในการ present แล้วก็ทำ copy ตัวนี้เราเรียกว่า copy bow หรือว่า replica bow นั่นเอง ถัดมาอีกอันนึงจะเป็นเรื่องของโบที่เป็นจะเขียนว่า A Paris เนี่ยหมายความว่าคนนี้เป็นฟีเต็กนะครับตัวนี้ฟีเต็ก อ่านชื่อเต็มก็พูดง่ายๆว่าวิกเตอร์ฟีเต็กแต่พอดีหัวมันกลับข้างกันนะครับอันนี้เดี๋ยวผมกลับข้างให้ดูให้จะอ่านให้ชัด วิกเตอร์ฟีเต็กนะครับนี่คือชื่อของเขา คนนี้เองเนี่ยฟีเต็กก็เป็นตระกูลช่างทำคันชักเหมือนกันจูนะครับแล้วก็มาเซลกัสตัน ซึ่งเป็นพวก อยู่ในตระกูลเขาที่เป็นช่างทำในตระกูลฟีเต็กแต่ที่คำว่าเขียนว่า A Paris ที่เมื่อกี้เห็นนะครับ A Paris เนี่ยด้านด้านหลังเนี่ยจริงๆช่างเนี่ยเกิดที่เมืองเมียคูทั้งหมดนะครับ แล้วก็ย้ายร้านไปเปิดที่ปารีสก็เลยพิมพ์คำว่า A Paris เข้าไป ช่างอีกคนหนึ่งที่ไม่ไม่มีตัวคันชักในที่นี้ให้ให้โชว์ให้ดูก็คือฟรานซิสนิโคลัสโวแลงนะครับโวแลงนั้นเป็นช่างชาวฝรั่งเศสเหมือนกัน เกิดที่เมืองเดียวกันแต่ว่าโวแลงนั้นนะถือว่าเป็นพวก modern ทัวร์นะครับก็คือเป็นตระกูลที่เกิดหนึ่งแปดสามสาม เขาก็จะเป็น คันชักที่จัดว่าอยู่ในสายทางนี้ของทัวร์ ส่วนอันนี้เราพูดถึงคันชักที่ว่าเราจะใช้คันชักแบบไหนดีแล้วเลือกยังไงเพื่อไม่ให้ถูกหลอกเพื่อลงทุนแบบ investment คือทำกำไรนั่นคุณอาจจะไปเล่นพวกคันชักคันละเป็นแสนเป็นล้านนะครับ แต่ถ้าใช้เพื่อใช้งานจริงใช้แค่เกรดประมาณพวกสัก หลักแสนเนี่ยพอได้นะครับหลักหมื่นถึงหลักแสน แต่ก็ต้องดูไม้ให้เป็นแล้วก็ดู เรื่องของน้ำหนักโดยเฉลี่ยนั้นเคยสอนไว้ว่าถ้าคันชักเนี่ยจะมีน้ำหนักเขียนหมดแล้ว หกสิบถึงหกสิบสองเนี่ยไม่เกินนี้คือ balance สำหรับมือแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนอาจจะชอบหนักชอบเบาแล้วก็จะต้องมาดูเรื่องของ balance อันนี้มันมีคันชักที่เป็นสมัยใหม่ที่จะขอพูดไว้ในที่นี้ด้วยว่า คันชักสมัยใหม่ก็คือเราไม่ใช้ไม้อีกต่อไปแล้วเริ่มเลิกใช้ไม้เพื่อว่าป่าไม้ก็จะไม่ถูกทำลายมากเกินไป เรามาใช้คันชักที่เป็นตัวถัง คาร์บอนไฟเบอร์แต่ทำจาก Kevlar acoustic core ที่เป็นคอแกนคอที่อยู่ด้านใน จะเหมือนกับสปริงไม้ทุกอย่าง ผมจะทำยกให้ดู แต่จะมีความแข็งแรงมาก เปรียบเช่นเดียวกับตัวถังจักรยานถ้าใครถีบจักรยานนะครับ ตัวถังจักรยานสมัยใหม่ก็จะใช้เป็นเฟรมคาร์บอนหมด พวกนี้ก็มีเรื่องรับประกันตลอดอายุการใช้งาน แต่ต้องไม่เกิดจากอุบัติเหตุ เช่น ถ้าคุณเอาคันชักไปหักอย่างนี้ แน่นอนเราไม่รับเปลี่ยนให้ เพราะมันจะไม่หักแต่มันจะงอเป็นรอยยับได้ แล้วอาจจะแตกนิดหน่อย แต่คันชักพวกนี้จะมีเรื่องรับประกัน lifetime warranty นะครับให้ดู พูดง่ายๆว่าคันชักพวกนี้เขายอมหักแต่ไม่ยอมงอ ประมาณนั้น งงไหมครับคำนี้เคยได้ยิน <laughs> เป็นว่ายอมหักแต่ไม่ยอมงอ แต่ว่าผมว่ามันไม่หักเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นคันชักสมัยใหม่ แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้นะครับ ก็เคยมีลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องของคันชักที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ของโคดาโบเนี่ยที่ญี่ปุ่นคือ earthquake แผ่นดินไหวนะครับ แล้วคันชักมันจะปักอยู่ข้างฝากำแพงเลย ไม่มีหักครับ ความแข็งแรงมันแข็งมาก เราไม่ได้ใช้ไม้เลยสักส่วนหนึ่งแม้กระทั่งตัวฟ็อกเอง แต่ถามว่ามันดีกว่าพวกคันชักที่เป็นไม้ไหมผมบอกให้มันดีกว่า แต่เพียงแต่มันไม่คลาสสิก ความไม่คลาสสิกก็คือราคามันจะไม่ขึ้น เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นเกี่ยวกับความที่จะทำให้มันคลาสสิกและราคาขึ้นได้ อย่างเช่น ถ้าเขาห้ามตัดไม้พอนาบุโคคันชักไม้พอนาบุโคมันก็จะแพงขึ้นในตลาดโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ห้ามใช้ ivory งาช้าง ใครมี ivory มันก็ราคาสูงขึ้น นั่นเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้ครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ห้ามเรื่องหนังงูนะครับ ก็ยังใช้หนังงูกันอยู่ แต่ว่าบางที่เนี่ยใช้เป็นพวกหนังตะกรวด อีกเรื่องหนึ่งที่จะพูดว่าเราเลือกคันชักแล้วเนี่ย คันชักอย่างไหนมันเหมาะกับใครยังไงเนี่ย มันจะเหมาะกับอย่างนี้ครับ คือถ้าสมมุติเราเป็นคนตัวเล็กแขนสั้น แขนเราเล็ก เราอาจจะชอบคันชักที่เบาหน่อยนึงนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกคันชักนั้น ครูเลือกแทนนักเรียนไม่ได้พูดง่ายๆ นักเรียนอาจจะต้องมาเลือกด้วยตัวของเขาเอง แล้วมั่นใจว่าเขาซื้อคันชักนั้นอย่างเหมาะสมในราคาที่เหมาะสมแล้วก็มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นก็คงไม่มีใครการันตีเรื่องของคันชักที่ว่ามันหักแล้วคุณจะซ่อมให้ฟรีอะไรอย่างนี้นะฮะคันชักไม้แน่นอนเขาไม่ไม่มีใครกล้าการันตีพวกนั้น ยกเว้นคุณไปทำประกันประมาณนั้นเหมือนประกันภัยรถยนต์